สวัสดีครับ เช้านี้ CRYPTO พารวยพามาดูเหรียญตัวนี้ดีกว่านะ ZIL หรือว่า Zilliqa นะครับ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมเป็นต้นมานี่ โอ้โห ครึ่งเดือนเนี่ย ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนี่ย โอ้โห พุ่งกระฉูดเลยกว่า 240% นะฮะ แล้วก็ถ้าดูมูลค่าการซื้อขายในกระดานของ OKX เนี่ย มีการซื้อขายเนี่ยประมาณเกือบ 600 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ก็คูณ 30 เข้าไปก็ถือว่าสูงมากเป็นหมื่นหมื่นล้านนะฮะ แค่กระดานเดียวนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกระดานของ Bitkub บ้านเราบ้างนะครับ โอ้โห ดูกราฟนะฮะ ขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็วันที่ 22 มีนาคม 25 มีนา โอ้ ตั้งแต่ 25 เนี่ย เริ่มสูงปรี๊ดเลย เริ่มพุ่งสูงปรี๊ดขึ้นมานะฮะ แล้วตอนนี้ก็ยังพุ่งอยู่นะครับ สูงมากเลยทีเดียว ซึ่งพอมาดูมูลค่าการซื้อขายใน Bitkub เนี่ย เยอะนะครับ 960 ล้านบาทอะเกือบพันล้านบาทอะเหรียญตัวเดียวนะฮะ เหรียญ ZIL ตัวเดียวเนี่ย โอ้โห คนซื้อเยอะมากตอนนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ 6 บาทกว่านะฮะ แต่เดิมราคาเนี่ย เดี๋ยวไปค้นดูใน Coin Market Cap ก่อน ว่าแต่เดิมเนี่ย เหรียญเนี้ยมันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ แต่ตอนเปิดตัวใหม่ๆก็อยู่ประมาณ 3 กว่าบาทนะ 3 บาทกว่าๆนะฮะ แต่พอมาช่วงหลังๆนะครับ มันก็ราคาเหรียญมัน drop ลงไปถึง 1.32 บาทนะฮะ เหรียญเนี้ยบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะ ตอนเมื่อวันที่ 15 มีนาคมอ่ะนะฮะ แล้วมันค่อยๆขยับขยับขยับเข้ามานะ แต่มันมากระฉูดจริงๆก็ช่วงวันที่ 27 มีนาคมนะกระฉูดขึ้นมาเลยนะ27 28 29 นะถึงตอนนี้ปาไป 6 บาทกว่าแล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเหรียญนี้เอ๊ะจะซื้อแล้วจะเสี่ยงไหมนะฮะ อันนี้ก็เลยลองเอาข้อมูลจาก Coin Market Cap มาให้ดูนะว่าเหรียญนี้อยู่อันดับที่ 55 นะฮะของเหรียญทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไว้ใจได้นะฮะไว้ใจได้ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันนี้ก็ขึ้นมาอีก 78% นะครับ 78% ดูมูลค่าการตลาดนะ โอ้โห มูลค่าการตลาดนะ 76,000 ล้านบาทนะครับ 76,000 ล้านบาท แล้วก็ปริมาณการซื้อขายเมื่อ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะมีการซื้อขายเหรียญนี้ 202,000 นะฮะ 202,000 2.2 แสนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 200,000 ล้านบาทอะนะเพิ่มขึ้นมา 768% นะมูลค่าการซื้อขายปริมาณการซื้อขายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คนแห่เข้ามาซื้อเยอะมากนะเยอะจริงๆนะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ผมดูคือเข้าไปดูว่าไอ้เหรียญตัวนี้มันมีขายในกระดานไหนบ้าง โอ้โห เข้าไปดูที่มีเกือบทุกกระดานเลยนะมี list รายการอยู่เนี่ย135 รายการด้วยกัน 135 กระดาน บางกระดานก็อาจจะซ้ำๆนะในที่โชว์ในสไลด์ในหน้าจอเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีขายหลายกระดานแบบนี้ก็ไว้ใจได้นะเพราะว่ามันน่าจะมีความน่าเชื่อถือในระดับพอสมควรทีเดียวนะกระดานต่างๆถึงเอาไปขายในกระดานของตัวเอง อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะที่เราใช้ดูว่าเหรียญเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้การันตีฮะปลอดภัยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมราคาเหรียญมันถึงพุ่งขนาดนี้นะครับสาเหตุหลักๆนะฮะก็มาจากการที่การออกมาประกาศว่านะฮะเหรียญ ZIL เนี่ยจะมี Metaverse ของตัวเองนะครับก็คือ Metapolis นั่นเองนะฮะนะ Metapolis นะฮะมันก็เลยทำให้ราคาเหรียญเนี่ยพุ่งสูงขึ้นแล้วก็คนแห่มาซื้อกัน และที่สำคัญถ้าไปดูในอันดับ top ของคนที่มาทำ Metaverse เนี่ยนะครับ ปรากฏว่านะ ZIL นะครับติดอยู่ในอันดับ top 15 ด้วยนะ ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่ง Metaverse เลยทีเดียวนะอันนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เหรียญราคาสูงขึ้นคลิปนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง CRYPTO พารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ